สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับเว็บไซต์ที่ให้บริการในการลงทุนออนไลน์นะครับด้านเกมสปอร์ตออนไลน์นะครับสนใจร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจร่วมลงทุนไปด้วยกันคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางด้านสถานีลูกหนังหรือว่าเซียนบอลตัวจริงนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับก็นำเสนอเป็นฟุตบอลลาลีก้าสเปนนะครับทางด้านตราหมีนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของบายาโดลิดนะครับคู่นี้เตะตี 3ตามเวลาบ้านเรานะครับ สถิตินะครับ10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับของคู่นี้นะครับเป็นทางด้านแอตมาดริดนะครับก็ผูกขาดชัยชนะไปถึง8 ครั้งนะครับแล้วก็ทีมเยือนเอาชนะได้1 ครั้งออกเสมอ1 ครั้งนะครับลำดับในตารางคะแนนลาลีก้านะครับทางด้านเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับเตะไปแล้ว 29 นัดมี 49 แต้มนะครับวันนี้ถ้าเก็บได้อีก 3 จะเป็น 52 นะครับขึ้นไปเบียดอันดับ 3 กับเซบีย่าทันทีนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องการ 3 แต้มด้วยเพราะอันดับ 5 เกตาเฟ่นั้นทำแต้มไล่จี้คอหอยมาแล้วนะครับ ทีมเยือนนะครับเรอัลบายาโดลิดนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนนะครับเตะไปแล้ว 29 นัดนะครับ มี 33 แต้มวันนี้ถ้าบุกมาเอาชนะแอตมาดริดได้นะครับจะบวกอีก 3 เป็น 36 นะครับก็ขึ้นไปเบียดกับเลบันเต้เลยนะครับก็คิดว่ามีโอกาสไหมมีแต่ค่อนข้างริบหรี่นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับแอตมาดริดชนะ 2 เสมอ 3 นะครับ บายาโดลิดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มค่อนข้างกลางๆตารางก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้บายาโดลิดเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นและตอนนี้ก็หนีหลุดรอดออกมาได้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้อาจจะมีการผ่อนคันเร่งได้นะครับในขณะที่ทีมเจ้าบ้านนะครับแอตมาดริดนะครับอยู่ในโซน top four นะครับดูเหมือนจะอยู่ดูดีนะครับแต่ว่าเกตาเฟ่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับอยู่อันดับที่ 5 ทำแต้มได้จี้คอหอยมาเหลือ 2 แต้มนะครับในขณะที่ถ้าวันนี้บวกอีก 3 จะเป็น52ขึ้นในเบียดอันดับ 3 กับเซบีย่าคิดว่าน่าจะมีความต้องการและโมเมนตัมไปทางนั้นซะมากกว่าเพราะว่าทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดปลอดภัยในโซน top four นะครับดูทรงแล้วนะครับน่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดบ้านนะครับไล่ต้อนบายาโดลิดไปได้นะครับเพราะดูทรงแล้วเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านแอตมาดริดเนี่ยทำสถิติ ชนะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับดูแล้วบายาโดลิดไม่น่าจะมีอะไรสู้ได้นะครับแล้วก็บายาโดลิดเนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วนะครับความมุ่งมั่นของทีมน่าจะลดลงนะครับกรอบกับอัดมาหลายนัดนัดนี้น่าจะมีการผ่อนคันเร่งบ้างครับดูทรงแล้วนะครับแอตมาดริดเนี่ยเปิดบ้านอยู่ที่ราคาต่อเริ่มครึ่งควบลูก1ลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับผมมองว่าเป็นราคาถามว่าตึงคอไหมก็ตึงคอประมาณหนึ่งนะแต่แอตมาดริดเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่งและนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปถล่มอาโซซูน่า อาซาซูน่าถึงโอซาซูน่าถึง5-0นะครับนัดนี้เล่นในบ้านความมั่นอกมั่นใจนะครับน่าจะมีมากขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าฟิลิกนักเตะตัวเก่งก็ได้ลงต่อเนื่องด้วยดูทรงแล้ววันนี้ต่อหนึ่งลูกเต็มในบ้านเนี่ยเป็นราคาที่น่าสนใจและคิดว่าไม่มากจนเกินไปนะครับก็อยู่ในราคาที่ลงทุนได้คิดว่าไม่น่าแพ้บายาโดลิดแต่จะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับอย่างแย่ก็ชนะลูกเดียวยกไปนะครับผมให้ราคานี้กันละกันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากกันนะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga_zpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็สรุปนะครับว่าให้ผมให้แนวทางอยู่ที่แอตมาดริดนะครับต่อ1ลูกนะครับสกอร์ที่คาดว่าเปิดบ้านนะเอาชนะ 2-0 3-0 ประมาณนี้แหละนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันแล้วกันนะครับชอบก็ตามกันมานะครับขัดใจอยากสวนก็สวนทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็คิดให้ดีแล้วกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ